สาวไหนมานั่งตกปลา น้องสาว น้องสาวมาตกปลาอยู่คนเดียวน้อง น้องไม่ขลาดพี่อะน้อง มานั่งตกอยู่แต่สวนนั้น น้องสาว น้องสาว ว้า ตกได้ปูนู่นนะ ว้า ปูดำมีกันน้องสาวนะ ปูดำมาปูไหรนะน้องเดียว พี่รักน้องเหมือนกันมินไทย พี่ห่วงใยน้องเหมือนมิชลินนะน้อง พี่จีบน้องได้ไหมน้องนี่ โอ้ เก่งนัก น้องตกปลาตกปูได้เลย น้องสาว ถ้าน้องรักพี่ ถ้าน้องชอบพี่นะ น้องจะไม่ผิดหวังเลย พี่จะหุงข้าวดังให้น้องกินทุกมื้อ บ้านน้องอยู่แถวนี้เหรอ ไม่แหลงวะ นั่งเงียบกริบ น้อง น้อง ไซไม่แหลงกับเรามั่ง น้องสาว ไซไม่แหลงกับพี่มั่งอ่ะ น้องอย่าทำกับพี่เหมือนควายเขาเดียวอะน้อง อย่าให้พี่รักเขาข้างเดียวอะน้องนะ โอ้ ติดอะไรแล้ว รักของพี่มันโคตรถึกอะน้องเออ ถึงจะมืดจะดึก พี่ก็รักทุกวัน น้อง บ้านอยู่แถวนี้ไหมครับ โอ้ ทุ่งได้หลายตัวนู่นน้อง น้อง สวัสดีครับ น้อง อะ ไม่แหลงวะ น้อง
เฮ้ย ไอ้บ่าว ฮะ
อย่าทำเลยว่าคนยิง เอาไว้มันใส่มาทุ่ง
มึงแหลงกับใครเอง บ้าไหมมึงฮะ กูตกเบ็ดตกปลา มานั่งแหลงเปรตอยู่แต่สวน ฮะ เดี๋ยวกูยับยอกน้ำไปเลย แล้วมึงแหลงไปไหนฮะ เย็ดแม่มาแหลงเปรตอยู่คนเดียว บ้าไหมฮะ กูตกปลาตกเบ็ด